เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาฮะบอร์ดของปตท.เองนะครับก็มีการประชุมเขาเรียกนัดพิเศษเลยนะ
ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็มีมติให้ปตท.เนี่ยทำตามคำวินิจฉัย คำอุทธรณ์ของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ที่ให้ ยกคำอุทธรณ์ของปตท.เรื่องของ shortfall
อ๋อ
เอาง่ายคือ shortfall อย่างที่หลายคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วฮะว่า 4,300 ล้านบาทเป็นมายังไงเราคุยกันหลายรอบละอันนี้คงไม่ต้องไปเกินถึงละค้าความฮะแต่ว่าประเด็นนี้มันค้างคาตรงที่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกกพ.ส่งหนังสือไปถึงปตท.บอกคุณต้องจ่าย
อืมอืม เท้าความ
4,300 นะ shortfall นะปตท.บอกปตท.ก็ไม่จ่ายปตท.ตอนนั้นก็อุทธรณ์ไป
ครับ อืม อืม
พออุทธรณ์ปุ๊บแน่นอนนะครับว่า ก่อนที่จะมีการพิจารณาคำอุทธรณ์เนี่ยปรากฏว่าครม.เนี่ยเอาก่อนเลยนะเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ปลายปีที่แล้วเนี่ยฮะมีมติครม.ออกมาเรื่องของว่าเอ๊ะตรงนี้ให้ไปดูที่เอา shortfall เนี่ยไปหักค่าไฟหน่อยนะ
ขย่มก่อนละ
ก่อนเลยนะฮะพอเสร็จปุ๊บนะฮะ
ยัง ไม่ทันจ่ายเลยนะรู้แล้วว่าไอ้เงินส่วนเนี้ย
มันมี
ที่จะเข้ารัฐเนี่ย จะเอาไปทำอะไรต่อ
ใช่มันเหมือนว่ามีวางหมากไว้แล้วว่าจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่า
ครับ
พอกกพ.มาอีกครั้งหนึ่งประชุมกกพ.งวดใหม่บอกยกคำร้องคำอุทธรณ์ของปตท.
อ่า
ว่าปตท.อุทธรณ์ไม่มีผลนะฮะมันก็เลยเป็นที่มาว่ากกพ.ก็มติชัดเจนว่ายกคำอุทธรณ์ของทางปตท. 4,300 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ก็แน่นอนครับปตท.บอร์ดก็ต้องมีการพิจารณาว่าอ้าว
อืม
ฉันอุทธรณ์ไปแล้วกกพ.ไม่ผ่านกกพ.ยกคำอุทธรณ์ตรงนี้จะทำยังไง
อืม
ก็เลยเมื่อวันศุกร์ก็เป็นที่มาของการที่มติของบอร์ดปตท.ก็ โอเคว่าตามนั้นก็
ครับ
4,300 ล้านบาทก็ยอมที่จะจ่ายในแง่ของตัวของ shortfall นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะผมดูในหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของว่าสงวนสิทธิ์อยู่นะ ที่ว่าแน่นอนนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ปตท.เอง หมวกไม่ใช่แค่รัฐวิสาหกิจเหมือน EGAT เนี่ย
ครับ
ที่
เพียว
เพียวๆเลยรัฐวิสาหกิจเพียวๆแต่ปตท.เนี่ยอย่างที่เราคุยนอกรอบว่าปตท.เป็นบริษัทมหาชน
ๆอ่าถูกต้อง
มีกฎหมายพรบมหาชนมีพรบกำกับหลักทรัพย์มีพรบหลักทรัพย์และกำกับหลักทรัพย์ซึ่งต้องยึดอยู่เหมือนกัน
อืม
มีผู้ถือหุ้นอยู่หลายหมื่นราย นะฮะที่มีส่วนได้ส่วนเสียในประเด็นนี้อยู่นะครับซึ่งตัวปตท.เองก็แน่นอนแล้วครับว่าในแง่ของบอร์ดเองโอเค
ครับ
ยอมก็ยอมตรงนี้ไปแต่ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวจะต้องขอพึ่งทางศาลเหมือนกัน
อืม
ก็อาจจะมีการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญขอไปศาลปกครองนะฮะยื่นศาลปกครองเพื่อชี้ขาดอีกทีว่าตกลงปตท.จำเป็นต้องจ่ายไหมเพราะอย่าลืมฮะเรื่องนี้มันซับซ้อนนะครับเพราะว่าปตท.เองก็ในหมวกหนึ่งตอนนั้นเนี่ยพอ
อืม
กระทรวงพลังงานมีปัญหาคือรัฐบาลมีปัญหากับเชฟรอนนะฮะเคลียร์กันไม่ลงตัวเชฟรอน ถอยออกมาจากพื้นที่ช้านะฮะแล้วก็ปตท.สผ.สัมปทานใหม่เนี่ยเข้าไปในพื้นที่ได้ช้า ก๊าซมันส่งไม่พอ
ครับ
ตอนนั้นก็ส่งมาแค่ 150 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันเท่านั้นเองก็เลยทำให้ปตท.ต้องไปหาแก๊สที่อื่นมา แล้วก็มาส่งให้กับภาครัฐไง
อืม ครับ
เพื่อให้เพียงพอแต่ว่าในช่วงเงื่อนไขของ ชอร์ตฟอล คือก็ในแง่ของปตท.ไปหามาก็โอเคขายแต่เขาต้องมีส่วนลดไง
อ่า
อันนี้เพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบในฐานะผู้ซื้อผู้จัดหานะฮะมันก็เลยเป็นประเด็นก็แล้วแต่จะตีความในทางไหนนะครับทางกระทรวงพลังงานหรือว่าทางกกพ.บอกว่าเฮ้ยยังไงคุณก็ต้องเสียเพราะคุณได้ประโยชน์จากตัวนี้ปตท.บอกอ้าวก็ไอ้ที่ว่าฉันได้ประโยชน์เพราะว่าคุณเนี่ย
ครับ
ไม่ทำตามเงื่อนไข
อื
ส่งมอบไม่สามารถที่จะส่งพื้นที่ได้ก๊าซไม่พอผมเลยต้องไปหาไงอะไรมันก็จะตีความกันไปแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่ล่าสุดบอร์ดก็โอเคละ
ม อืม
ยอมจ่ายก่อนแต่ขอใช้สิทธิ์ในแง่ของการไปยื่นต่อศาลปกครองเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าหนึ่งเขาจะยื่นเมื่อไหร่
ครับ ครับ
แล้วก็ยื่นในประเด็นไหนนะครับว่าจะมีการพิจารณาอย่างไรแล้วก็สุดท้ายเนี่ยศาลปกครองจะ มีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจแต่ที่แน่ๆนะครับผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนแล้วครับว่ามันมี2ส่วนนะครับเรื่องของราคาปรับการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาตินะครับคุณณัฐพล
อืม
ฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.บอกว่าแน่นอนนะปตท.ได้รับผลกระทบอยู่2ส่วน
ครับ
ส่วนแรกก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยอาจจะกระทบจากผลการดำเนินงานของปตท.เนี่ยประมาณสัก 6,500 ล้านบาท
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น ชอร์ตฟอลเนี่ยอีก 4,300 ล้านบาทกลมๆนะก็หมื่นล้านนะ
ครับ
งวดนี้นั่นเองนะครับ
ครับ คำถามที่ตามมาคือแล้วราคาของไทยออยล์ที่ปรับตัวลง
ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
เอ๊ะมันเกิดจากอะไร
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้หรือเปล่า
อืม
นะครับล่าสุดเนี่ยมีแหล่งข่าวจากปตท.นะครับเปิดเผยกับทางด้านข่าวหุ้นนะครับว่าหลักๆเนี่ยที่มีนักลงทุนเทขายเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็น
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
ผลการดำเนินงานของปตท.อะไรแต่อย่างใด
อ่า ครับ
นะครับแต่เป็นเพราะว่านักลงทุนเนี่ยเทขายเพื่อลดความเสี่ยง
อือฮึ
จากการปิดซ่อมบำรุงโรงกลั่นที่ศรีราชาครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามราคาที่ปรับลงมาได้สะท้อนผลกระทบจากการชัตดาวน์ไปแล้ว
อืม
นะครับโดยสำนักข่าวต่างประเทศก็มีการรายงานเรื่องนี้เหมือนกันว่าไทยออยล์ซึ่งมีปตท.เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ก็มีการประสบปัญหาเรื่องของการชัตดาวน์ อย่างไม่คาดคิดที่หน่วยกลั่นน้ำมันดิบนะครับหรือว่า CDU ในโรงกลั่นน้ำมันศรีราชาโดยมีแนวโน้มที่จะปิด CDU ที่ได้รับผลกระทบและตั้งข้อสังเกตว่าผลกระทบควรอยู่ที่การกลั่นระดับกลาง
อืม
ทั้งนี้นะครับโรงกลั่นศรีราชามี CDU 3 แห่งโดยหน่วยที่ 3 เชื่อมโยงกับการผลิตน้ำมันดีเซลและน้ำมันเจสมากที่สุดตามข้อมูลของเว็บไซต์ของไทยออยล์นั่นเอง
อืม
นะครับมันก็เลยมีผลต่อเรื่องของความกังวลของนักลงทุนนะครับทั้งนี้เนี่ยโรงกลั่นศรีราชามีกำลังการผลิตนะครับ 275,000 บาร์เรลต่อวันคิดเป็น1ใน4ของกำลังการผลิตรวมของประเทศไทยที่1ล้านบาร์เรลต่อวันและสามารถตอบสนองความต้องการในการผลิตน้ำมันในประเทศได้
อืม
35% การผลิตกลั่นระดับกลางคิดเป็น 56% ของการผลิตรวมของผู้กลั่นรายงานการปิดซ่อมบำรุงของไทย
ครับ ครับ
ก็จะส่งผลให้เรื่องของไทยออยล์เนี่ยส่งผลให้เกิดเรื่องของความตื่นตระหนกในการซื้อนั่นเองจากผู้ค้า กลั่นระดับกลางซึ่งผู้ค้ากลั่นในสิงคโปร์รายหนึ่งก็กล่าวว่า
อืม ครับ
ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมี ประเด็นที่ทำให้มีการซื้อขายที่สูงขึ้นที่ประมาณ 1.10 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลณเวลาในวันที่ณข้อมูลเนี่ยนะคือณวันที่ 10 มกราคม
อืม
นะครับที่ 0.75 บาร์เรลต่อ 0.75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเอง
นะครับอันนี้ก็จะในแง่ของไทยออยล์ก็เอาง่ายๆคือ กังวลเรื่องของการปิดซ่อมบำรุงนะฮะโรงกลั่นเขาเรียก
ครับ
unit 1นะฮะที่เป็น unit เขาเรียกว่า
อืม
CDU 3ใช่ไหมฮะก็คือตัวนี้ก็แน่นอนแหละครับว่าผลิตดีเซลกับน้ำมันเจ็ตได้มากสุดอันนี้ก็เลยกลายเป็นแรงกังวลนะครับว่าเอ๊ะถ้าหยุดแบบนี้รายได้มันจะหดหายไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ
ครับ ขณะเดียวกัน อย่างที่บอกว่ามันก็มีประเด็นเรื่องของ spread ล่วงหน้าเรื่องของแก๊สออยล์รวมถึงเรื่องของราคาน้ำมันเจ็ตล่วงหน้าของสิงคโปร์ที่จะมีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของ
อืม อืม อืม
ปริมาณราคาเพราะ demand supply มันหายไป
อืม นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของปตท.แล้วก็พ่วงไปด้วยไทยออยล์นะฮะซึ่งมันคนละประเด็นกันนะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อวันศุกร์นี้ไทยออยล์ลงแรงเลยแล้ววันนี้ก็ยังลงต่อเนื่องอยู่สำหรับไทยออยล์
คือหลายคนถามว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า
อืม
สรุปสุดท้ายไม่ได้เกี่ยว
ครับ ไม่ได้เกี่ยวนะครับอันนี้ก็
นะครับก็เป็นประเด็นเรื่องของปัจจัยเฉพาะตัว
ครับ
ของไทยออยล์
อืม
นะครับที่มีปัญหาเรื่องของการ shutdown
อืม
บาง unit บางหน่วย
ครับ
ในการผลิตของไทยออยล์ที่ศรีราชา
นะครับอันนี้ก็ในส่วนของพลังงานนะครับ